สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก้าพาเพื่อนๆมาที่ <coughs> พระตำหนักคำหยาดนะคะ พระตำหนักคำหยาดนะคะ อยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะคะ เดี๋ยวจะ อ่านประวัติให้ฟังย่อๆนะคะว่า พระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยานะคะ หลายฉบับนะคะ มีความปรากฏได้ว่านะคะ พระเจ้าอุทุมพรนะคะ ได้เสด็จลงเรือพระที่นั่งนะคะ ออกไปณวัดโพธิ์ทองคำหยาด ทรงผนวดแล้วเสด็จกลับเข้ามาอยู่ณวัดประดู่ดังแต่ก่อน แสดงให้เห็นว่านะคะ กรมขุนพรพินิจได้เสด็จมาผนวด ซึ่งพระองค์ทรงมาประทับนะคะ ที่พระตำหนักคำหยาดแห่งนี้แน่นอนนะคะ ทรงมาประทับพระตำหนักคำหยาดนี้นะคะ และหลังจากนั้นนะคะ ท่านก็เสด็จไปประทับที่วัดประดู่ทรงธรรมนะคะ ในอยุธยานะคะ และพอเกิดสงครามนะคะ เมื่อปี 2310 นะคะ ท่านก็เสด็จ จากวัดประดู่ทรงธรรมนะคะ ไป ที่วัดราชประดิษฐ์นะคะ ซึ่งอยู่ใน เกาะเมืองนะคะ รูปแบบสถาปัตย์นะคะ จะเป็นเหมือนกับสำเภานะคะ เรือสำเภานะคะ ซึ่งนิยมสร้างกันในสมัยอยุธยาตอนปลายนะคะ แล้วก็ซุ้มโค้งนะคะ ซุ้มโค้งข้างล่างนะคะ ทำแบบเปอร์เซียนะคะ ซึ่งนิยมสร้างกันมาตั้งแต่ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแล้วนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปดูนะคะ เข้าไปดูชมนะคะ ขี้นกค่อนข้างเยอะอะค่ะ อาจจะย้อนแสงบ้างอะไรบ้าง นี่ก็สะอาดขึ้นเยอะแล้วนะ สมัยนั้นมานี่โอ้โห เนี่ยค่ะ พระตำหนักนะคะ นี่คือพระตำหนักคำหยาดนะคะ คือเขาไม่ค่อนข้างที่จะไม่ใหญ่มากนะคะ นะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ ปัจจุบันก็เหลือแค่นี้นะคะ เดี๋ยวมาดู นะคะ ภายในพระตำหนักคำหยาดนะคะ นี่ค่ะ ซึ่งสมัยก่อนนะคะ เขาก็จะใช้พื้นไม้ปูแบบนี้แหละค่ะ ปูแบบที่เห็นนะคะ แต่ว่า พอการเวลาผ่านมานะคะ ไม้มันผุนะคะ มันก็จะเหลืออย่างที่เห็นนะคะ ที่พื้นไม้ที่ปัจจุบันที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยก็คือเขาเอามาปูใหม่นะคะ ของเก่าไม่เหลือแล้วนะคะ ก็จะเป็นเหมือนกับ2ชั้นนะคะ ข้างล่างอาจจะเป็นที่อยู่ของพวก ข้าราชบริพารนะคะ ข้างบน พระเจ้าอุทุมพรท่านก็ทรงประทับอยู่นะคะ คือท่านประทับอยู่ที่พระตำหนักคำหยาดอยู่เนี่ยสักระยะหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นท่านก็เสด็จไปที่วัดประดู่ทรงธรรมนะคะ และหลังจากเกิดสงครามนะคะ กรุงศรีอยุธยานะคะเมื่อปี 2310 ท่านก็เสด็จเข้าไปในวัดราชประดิษฐ์นะคะ ในเกาะเมืองนะคะเพื่อความปลอดภัยนะคะเพราะวัดประดู่ทรงธรรมเนี่ยอยู่นอกเกาะเมืองนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ พระตำหนักคำหยาดสวยนะคะ ถามว่าสวยไหมสวยคลาสสิกนะคะข้างในก็จะมีเป็นทำเป็นเจาะนะคะ เข้าใจว่าน่าจะเป็น วางพระพุทธรูปนะคะช่องต่างๆนะคะ ช่องต่างๆนะคะ นะคะ นี่ก็จะเป็น ส่วนข้างนอกนะจะให้เพื่อนๆดูนะคะ บริเวณนะ ถ่ายนี่ คนนี้ เอาละค่ะเดี๋ยวจะพาไปชม ข้างในเนาะ พาชมข้างในชั้นล่างนะคะ ชั้นล่างก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ชั้นล่างนี่เข้าใจว่าน่าจะเป็นที่อยู่ของข้าราชบริพารหรืออาจจะไว้เก็บของอะไรนะคะ จะเห็นชัดเจนนะคะ ที่นี่ขี้นกเยอะมาระวังด้วยนะคะ จะมีพื้นไม้แบ่งนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ พาเดินออกมานะคะ เจาะหมดเลยนะคะ อากาศก็ผ่านได้สบายนะคะไม่อึดอัดนะคะ <coughs> มาพาออกดูข้างนอกเนาะ เนี่ยค่ะ พระตำหนักคำหยาด นะให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ นี่ค่ะ ปัจจุบันเหลือแค่นี้นะคะ ปัจจุบันอยู่เหลือแค่นี้นะคะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ